ก็จะมาบอกว่าช่วงนี้จะไม่ค่อยทำคลิปเร็วนะ เพราะถ้าจะทำคลิปเร็ว ผมจะไปทำคลิปแบบลงคลิปหลายๆ คลิปพร้อมกันน่ะ ผมจะแบบทำไม่ค่อยได้นะ ผมจะไปทำวันเสาร์และอาทิตย์แทน เพราะว่าผมต้องไปโรงเรียนละ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาไปโรงเรียน เพราะว่าถ้าผมจะไป จะถึงเวลาไปโรงเรียนของผมก็ 9 โมง 30 นาที ส่วนตอนกลับก็ผมไม่รู้ว่ากี่นาทีหรือกี่โมง แต่แม่ผมบอกว่า 3 โมงเย็น ใช่หรือเปล่า ยังไม่รู้เลย <laughs> นั่นแหละ ก็จะมาบอกแค่นี้แหละ อาจจะเห็นว่าผมจะไม่ค่อยทำคลิปนะ เพราะว่าจะ กาชา ทำคลิปอะไรอีกวะ เพราะว่าจะเห็นผมไอ้นี่ จะไม่ค่อยเห็นผมทำคลิป เพราะว่าผมจะไปเรียนนะ โอเค ก็ใครอยากโหลดมอดที่เหมือนของจริงก็โหลดในช่องนี้ได้ ไม่ใช่แค่ช่อง ไม่ใช่แค่ช่อง ไม่ใช่แค่ช่องนี้นะ ช่องนี้ก็ด้วย โอเค ท่านผู้ชม ใครที่เจอไอ้เหี้ยเนี่ยนะ ไอ้เหี้ยเนี่ย น่ะ ไปด่ามัน จะหาคลิปแป๊บ คลิปไหน นี่ มาอันนี้ นี่อันนี้เลย แล้วก็เลื่อนไปด้านล่างสุด อันนี้เลย มอดห่วยแตก ห่วยแตก แล้วมึงดู ห่วยแตกพ่อมึงดิ กูด่ามึง ด่าหาพ่อมึงเหรอ เหรอ ไอ้สัส ไอ้ควย ไปหาได้ไหมล่ะ ไอ้หัวควย ไอ้หัวควยแม่มึงตาย ไอ้สัส แม่ง คนที่ด่าจัดเต็มที่สุดก็มีแค่ไอ้เหี้ยเนี่ย ด่ามันโคตรจัดเต็มอะ แม่งยังเถื่อน ไอ้เหี้ยแม่งด่าหมดทุกคน ด่าหมดเลยปะเนี่ย ไอ้ควาย กดเข้าไปในช่องแม่ง กูจะไปดิสไลค์ทุกช่องของมัน ทุกคลิปของมันเลยไหม มาทำ ดิสไลค์ให้หมด ดิสไลค์ให้หมด ดิสไลค์เว้ย ดิสไลค์ ดิสไลค์ บางคนบอกให้ดิสไลค์ทุกช่องเลย ทุกคลิปเลยใช่ไหม โอเคได้ ดิสไลค์ทุกคลิปจริงๆ ดิสไลค์ทุกคลิป ทุกคลิปจริงๆ
สอนเล่นกับเพื่อนเหรอ
ทุกคลิป ทุกคลิป
แจกไอดีเพลงเหมือน
ทุกคลิป
เก็บใช้กอก
ทุกคลิป ทุกคลิป
ยกล้อกันนะครับทุกคน
ทุกคลิปจริงๆ อันนี้ดิสไลค์ยัง เออ กูดิสไลค์ทุกคลิปจริงๆ ด่าคนอื่นไปมั่ว มึงก็ต้องโดนแบบนี้เว้ย ดิสไลค์ให้หมดทุกคลิป นี่ ดิสไลค์เต็มเลย นี่ ดิสไลค์ใส่แม่งเลย อันนี้ดิสไลค์ไปแล้ว อันนี้ดิสไลค์ยัง ดิสไลค์แล้วก็ขอลาไปก่อน อ่ะ ไอ้โง่ มึงโดนดิสไลค์ ไอ้โง่ คอยพ่อตาย ไปแล้ว แค่นี้ก็ไปแล้ว